โอเคครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม Free Fire นะครับ ผมก็ มีกล่อง AirDrop เหลืออยู่ ห้า ชั่วโมงนะครับ ผมจะมาซื้อนะครับ ก็ ในราคา สิบ บาท ก็วันนี้ผมจะเปิดกล่องให้ดูนะครับ ตื่นเต้นตั้ง สิบ บาท แพงมากเลย ก็จากคลิปที่แล้วที่ผมไปสุ่มบัตรกรินเอ้ย บัตรทูมานะครับ ก็ ใครอยากได้ก็กดไลค์คลิปนี้ถึงสิบ สิบไลค์ น่าจะพอครับ สิบไลค์ ถ้าถึง สิบไลค์ผมจะมาแจก ห้าสิบ ทูมันนี่
จ้าจ้า
โอเคครับ ชำระเงินเสร็จแล้วก็ไปเปิดกล่องกันเลย
ไปเห็นมาเอง ไปบอก
ไป เราไปเปิดกล่องกัน
แล้วไอ้ลูกพูดเขมร
คลิปนี้ขอ สิบ ไลค์ครับ ถ้าถึง สิบ ไลค์ก็ผมก็จะมาเปิดกล่องให้ดู ไป ผมไม่พูดพร่ำทำเพลง เปิดไป ทีละหนึ่งกล่อง ลุ้นหน่อย โอ้โห สามวัน ใช้ไป อีกหนึ่งกล่อง เอาให้ได้ เอาให้ได้ โอ้โห ยี่สิบสี่
เลย
เอ เค ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่คุ้มเลย เอาเดซองดีกว่า โอ้ยังไม่ได้โหลดด้วย ช่างมัน เอาถาวรมา ได้สกา
ไม่นอกจากศาสนา
เอา เอ พี ศูนย์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องใช้สูตรต้องใช้สูตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห สามวัน ไม่ไหวอะ สองกล่องรวดเลยทีนี้ เอาให้ได้ ถาวร โอ้ เดดไอไม่ค่อยอะไรมากก็ เปิดทีเดียวรวด โอเค เอ เค ก็นะ อืม ทีละกล่องนึงอ่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีละหนึ่งกล่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามวัน โอ้โห ไม่คุ้มเลย กล่องสุดท้าย
ศาสนาเดียวกัน
โอเคครับ เมื่อกี้พ่อเรียกนะครับ ก็มาเปิดกล่องต่อเลย อันนี้เปิดห้ากล่องดีไหมนะ เอาทีละกล่องดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันสั้นเกิน ได้ เอ็ม โฟร์ ผมก็ชอบทำ เอ็ม โฟร์ แต่ผมชอบพวกบวก damage กับระยะ ถ้าเป็นแบบอัตราเร็วหรือว่า เพิ่ม magazine ผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามัน สำหรับปืนระยะไกลก็ต้องเป็น damage กับระยะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะได้ยิงตายง่ายๆหน่อย ก็เปิดอีกหนึ่งกล่อง สามวัน หนึ่งกล่อง ฮะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้โห โหลไม่ได้โหลดแพ็คเสริมมันก็เลย โดนไม่ค่อยดี สองกล่องสุดท้าย โอ้ สามวัน กล่องสุดท้าย ถ้าไม่ได้ก็ แอดมิน ต้องปรับแล้วแหละอย่างเงี้ย ซื้อมาตั้งสิบบาท โอเคครับ เรามาดูคอลเลกชันกันนะครับผม ก็ในครั้งผมก็ไม่ได้รวยอะไรนักหนา ผมก็มีแค่นี้ครับ บ้านจนไม่มีตังค์เติม เออ ถ้าใครอยาก donate ก็ donate ผ่านเบอร์ wallet เอ้ย ใต้ ใต้ข้างล่างได้เลยนะครับ ปืนไหนดีกว่ากัน อันนี้ กับ เอ็ม พี สี่สิบ damage กับระยะ ผมไม่ชอบ เอ็ม พี สี่สิบ หรือว่าปืนลูดที่มันบวกระยะ พวกปืนลูดต้องบวกอัตราการยิงกับ damage น่าจะดีที่สุด สำหรับผม ก็ ไปเลยครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ถ้าชอบ ถ้าอยากให้คนอื่นมาช่วยดูก็ ขอโทษครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ